รถเก๋งราคาประหยัดผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 4,700 บาท เงินทำทุนให้ด้วยครับ 70,000 กว่าบาท
I've been painting every fence I know. Every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going.
วันนี้มาเจอกับเซลบ๊อบอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เปลี่ยนมาแนะนำเป็นรถเก๋งราคาประหยัดผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 4,700 บาท ก็เป็นสีบรอนซ์เงิน ก็ถือว่าเป็นที่นิยมกันมากเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจน ตามด้วยล้อแม็กขอบ 15 กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวติดมาด้วยครับท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Vios อยู่แล้วนะครับ เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซลสีดำเบาะผ้าสีดำ ตัดกับสีน้ำเงินพร้อมพวงมาลัย power แล้วก็เกียร์ออโต้ สามารถใช้งานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ภายในรวมๆแล้วถือว่าสภาพยังเลี่ยมอยู่เลยครับผม
Break up one, come on, put your hands up. Break up, one, come on, put your hands up.
มาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1NZ VVTi ประหยัดน้ำมันใช้งานในเมืองก็ได้ นอกเมืองก็ดีครับ ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือท่านใดอยากลองขับก่อน ก็สามารถแวะเข้ามาได้เลยฮะ ยินดีบริการ ส่วนถ้าลูกค้ามาจากคลิปนี้ยิ่งมีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มให้ด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเราวันนี้ก็เซลบ๊อบขอสวัสดีครับ
I've been painting every fence I know. Every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going. You're a wanderer, just like me. Yeah, you better know where you're